วันนี้จะกินขนาดไหนคะ
เอาให้ตาย เอาให้ตาย
วันนี้ทีม Money สองสามนะคะ มาฉลองชัยชนะกันที่ปิ้งย่างเกาหลีนะคะ ใกล้ออฟฟิศเราย่านบรรทัดทองนั่นเอง และทีมที่สามารถทำผลงานชนะได้ในเดือนนี้นั้นก็คือ
แจ่มใสฮะ แจ่มใสครับ
แจ่มใสเป็นยังไงคะ
ทีมชนะอะครับ
เออชนะแล้วได้อะไรคะ
กินฟรี เอาให้ตาย
แก
อร่อยดีครับ ดูดิครับ
และนี่ก็คือภาพการเฉลิมฉลองความสำเร็จของทีมแจ่มใสนะคะ เดือนที่ผ่านมาเราแข่งกันอย่างดุเดือด คู่แข่งเราน่ากลัวทุกทีมเลย เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครกันได้เลย ในเรื่องการทำงานพวกเราตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่มากๆ เหมือนกับเรื่องกินที่เราเต็มที่เสมอมา เพราะเรามีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง
กินขนาดนี้ใครจ่ายคะ
นะ
อันนี้คนจ่าย วันนี้มาทำอะไรอะคะ
มาเลี้ยงมาเลี้ยง
เป็นเจ้ามือจ่ายให้ทีมที่อนุมัติได้สูงสุด
มาให้คนเก่ง อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงหลายๆทีมอ่ะแต่รอบนี้ได้เลี้ยงแจ่มใส
อ่ะใคร ใครใครแจ่มใสยกมือขึ้น
เย้
อาแจ่มใสขอบคุณแล้ว
ขอบคุณครับ
ไปหาแจ่มใสมาต้องขอบคุณแบบแจ่มใส
ไม่จ่ายได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ เขาชนะเราต้องจ่ายให้ แต่อีกสองทีมอดไป
ขอบคุณ รอบหน้าทีมไหนคะ
รอบหน้าทีมเฮงเฮงแน่นอน
เองแข่งได้ที่เท่าไหร่นะคะรอบนี้
รอบนี้ได้ที่สอง
เออยอมไหม
ไม่ยอม เดือนนี้รับรองเบี้ยล้านมาแน่
คิดว่าอะไรทำให้ทีมเราชนะ
เพราะว่าเรามีความร่วมมือนำเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจอันเดียวกัน แล้วผมก็โทรปลุกทุกคนครับทำให้ทุกคนอยากที่จะส่งงานครับ
รอบหน้าเรามีกลยุทธ์อะไรครับ
กลยุทธ์ก็คือเราทำเหมือนเดิมแหละครับ standard เราเนี่ยสูงมาก ไอทีมโอวัลตินหรือทีมอะไรพวกเนี้ยมันเฮงเฮงอะไรทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ เพราะ standard เราสูงมาก
เออบนนั้นเรามีคู่แข่งไหมนะ เห็นไหมไม่เห็นเลยเนาะ
ไม่เห็นจะมี เห็นแต่ตัวเองครับ
เออ
แจ่มใส